ครับ สวัสดีครับผมศาสนาจารย์สุรพลวิโมนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรแบปติสต์หาดใหญ่แล้วก็ ทำเป็นกรรมการของแบปติสต์ภาคใต้รับผิดชอบในส่วนของการบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรวันนี้มา แนะนำนะท่านประธานแล้วก็กรรมการของแบปติสต์ภาคใต้บางท่านนะที่จะมีโอกาสได้ ให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับเนาะ ท่านแรกนะครับ ท่านประธานของเรา ท่านศาสนาจารย์
อืม
สมชายคำทองสุขนะครับ
ครับ
เนาะ ท่านที่สองท่านศาสนาจารย์ดรนพรัตน์จันชนะนะครับ ท่านที่สามท่านศาสนาจารย์โมเสสเลิศพุทธิพรครับผม ครับนี่ก็เป็นแกนนำของ กรรมการแบปติสต์ภาคใต้ของเรานะครับวันนี้อยากจะถามท่านประธานนะถึงโครงการบุกเบิกตั้งคริสตจักรในภาคใต้ของเรานะครับอาจารย์มีอะไรที่จะ บอกเล่าให้กับพี่น้องของเราหรือเครือข่ายของเราได้รับ ทราบข้อมูลตรงนี้อาจารย์เชิญเลยครับ
ในในนามของสหคริสตจักรแบปติสต์ภาคใต้ กับผม มีแนวความคิดว่าทางภาคใต้ มีประชากร ในสิบสี่จังหวัดเนี่ย มีสิบกว่าล้านคน แต่ว่าที่เป็นคริสเตียน ก็ มีประมาณหมื่นกว่าคนทั้งภาค แต่สำหรับแบปติสต์ ยังมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน แต่ว่า มีคริสตจักรอยู่ประมาณ แปดจังหวัด แต่ว่ายังขาดอีก ประมาณหกจังหวัดยังไม่มี และก็ตามอำเภอต่างๆยังไม่มี เพื่อสนองตอบต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าเนี่ย ทางทีมเรา สหคริสตจักรแบปติสต์ภาคใต้ อยากจะ บุกเบิกตั้งคริสตจักรทุกจังหวัด ในภาคใต้ในเบื้องต้น ก่อนที่เราจะขยายไปอำเภอและไปตำบลต่อไป เพื่อจะให้ มีคริสตจักรแบปติสต์ทุกที่ทุกแห่ง เพื่อควบคู่ไปกับสภาสหกิจ ซึ่งเราจะร่วมมือกันทำพวกนี้ อันเราจึงแสวงหาเครือข่ายการร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน การสนับสนุนทั้งกำลังคนความคิด ทั้งงบประมาณต่างๆ เรากำลังรณรงค์เพื่อจะทำให้สิ่งเหล่านี้ไปถึงเป้าหมาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อนำความรอดไปสู่ทุกคน เพื่อนำทุกคนมาสู่พระเยซูคริสต์ผู้เป็นทางแห่งความจริง ผู้เป็นทางแห่งความรอดทางเดียวเท่านั้นครับ นี่คือเบื้องต้นครับ
ครับขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้ฟังเสียงของท่านนะท่านศาสนาจารย์ดรนพรัตน์จันชนะนะฮะอาจารย์ สำหรับโครงการบุกเบิกตั้งคริสตจักรอาจารย์อยากจะสื่อสารหรือบอกกับพี่น้องของเราอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
เวลานี้ผมคิดว่า มันมีการก้าวก้าวไปแบบก้าวกระโดดนะครับในวงการคริสเตียนเนี่ย ทำให้การขยายและการเพิ่มพูนคริสตจักรเนี่ย ไม่ได้ยึดติดอยู่กับรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดอีกต่อไปนะครับมันเป็นมิติใหม่ของการขยายและการเพิ่มพูน ทำให้สิ่งที่เป็น เครื่องมือที่สำคัญคือการร่วมไม้ร่วมมือการเชื่อมต่อองค์กรหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนงานของการบุกเบิกและการตั้งคริสตจักร ก็ทำให้แบปติสต์เนี่ย พยายามที่จะ ร่วมมือกับทุกองค์กรทุกหน่วยงาน ที่สนใจและมีนิมิตเป้าหมายในเรื่องการบุกเบิกและการตั้งคริสตจักรเนี่ย เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยร่วมกันตอบสนองต่อพระบัญชาของพระเยซูเจ้านะครับไม่เพียงไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้แบปติสต์มีคริสตจักรมากขึ้น แต่เราร่วมกันทำเพราะเห็นแก่สิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้สิ่งนี้อยู่ในใจของทุกคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าตลอดจนหน่วยงานองค์กรคริสตจักรหรือคริสเตียนทุกที่ก็ ต้องย้ำว่าการทำในครั้งนี้ เราคงต้องพึ่งพาและอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกคนทุกฝ่ายครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ ในขณะนี้เรากำลังอยู่ในค่ายของแบปติสต์ภาคใต้นะพี่น้องมากันคับคั่งเลยทีเดียวเนาะช่วงนี้กำลังทานข้าวกันเราก็เลยถือโอกาสมาเอ่อให้ท่านผู้นำได้พูดคุยกับพวกเรามีอีกท่านหนึ่งนะที่เป็นกำลังสำคัญท่านรับผิดชอบในเรื่องของการอธิษฐานนะเนาะท่านศาสนาจารย์โมเสสเลิศพฤทธิพรครับอาจารย์ทักทายพี่น้องแล้วก็ พูดคุยบางอย่างให้กับพี่น้องของเราครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็ ผมเชื่อว่าในโลกยุคสมัยใหม่ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ย พวกเราต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็การตั้งคริสตจักรก็ไม่ใช่เรื่องของคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งต่อไปแต่เป็นเรื่องของการที่ต้องร่วมมือกันแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอธิษฐานการสนับสนุนซึ่งกันและกันการให้กำลังใจกันมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์มีส่วนร่วมในการปรึกษาหารือในงานของพระเจ้าพี่น้องในแบปติสต์ภาคใต้เราก็มีความตื่นตัวและตื่นเต้นนะครับเชื่อว่านี่จะเป็นวาระใหม่ของพระเจ้าเราคิดถึงคนมากมายที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเชื่อว่าเขาจะได้มารู้จักกับพระเจ้าเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับพี่น้องก็ผมเชื่อว่าให้เรามาร่วมกันนะครับให้เรามาเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนะที่ได้มาพูดคุยสื่อสารกับพวกเรานะครับพี่น้องมีอะไรที่จะสามารถร่วมกันนะเพื่อการบุกเบิกและก็ตั้งคริสตจักรร่วมกันได้ก็ขอให้ท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมนะไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งนะครับในช่วงเวลานี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ได้เป็นกำลังใจแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับได้พบกันในโอกาสหน้าที่จะได้มาทักทายแล้วก็ สื่อสารกันต่อไปนะวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เอ่อ